ประหยัดกว่าป้ายแดงไปเกือบ หกแสน กับ MITSUBISHI PAJERO คันนี้ไม่ธรรมดามาก ๆ เลย สวัสดีค่ะทุกคนค่ะอยู่กับจีน่าที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ วันนี้มีรถยนต์เข้ามาอีกแล้วเพิ่งล้างเสร็จเลยนะคะ วันนี้จะพามาดูรถยนต์ที่โอเค ตอนเปิดตัวนี่บอกเลยนะว่าราคาโหดมากซะเหลือเกินค่ะ ราคาตอนเปิดตัวเนี่ยพุ่งไปอยู่ประมาณเกือบจะล้านสี่กันเลยทีเดียว โมเดลนี้โฉมนี้เลยนะ โอ้โหบอกเลยว่าสุดโหดมากๆกับราคาเปิดตัว แต่วันนี้ใจเย็นๆก่อนค่ะ ใครอยากได้ความคุ้มค่ามาดูกันที่นี่นะคะ เพราะที่นี่เนี่ยบอกเลยว่าราคาหันกันไปเยอะมาก เอาโอเคค่ะ เรามาดูกันที่ดีไซน์ก่อนเลยนะคะ ตั้งแต่ตัวหนังสือและเพิ่มความเท่กันตั้งแต่ตัวหนังสือสีดำกระจังหน้าด้านหน้านะคะ จะเป็นชุดเดิมจากโรงงานทั้งหมดค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ในส่วนของชุดไฟไฟ แอล อี ดี ตรงนี้นะคะ จะโอบรอบไปกับตัวรถแบบนี้เลย ซึ่งตัวกระจังหน้าตัดกับสีตัวรถได้ดีมากๆเลย ซึ่งสีรถเนี่ยเขาจะเป็นสีขาวออกมุกๆหน่อยนะคะ ซึ่งเท่มากๆ ตรงมือจับด้ามจับเขาทุกอย่างนะคะ ก็แต่งมาให้สวยงามเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเราจะไม่พูดถึงกับตรงนี้ไม่ได้เลย นี่คือแบบบอกเลยว่าเป็นเขาเรียกอะไรความหล่อเหลาเอาการนะของรถคันนี้ ซึ่งล้อแม็กคันนี้นะคะไป search ดูได้นะ มูลค่าหลักหลายหมื่นเลยทีเดียวสำหรับแม็กแบบนี้นะคะ แต่ว่ายังไงคะ มูลค่าหลักหลายหมื่นนี้นะคะ เป็นของท่านทันทีค่ะ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย แม้แต่บาทเดียว แม้แต่ยางเนี่ย เดี๋ยวเช็คให้นะคะ อันนี้คือดอกยางยังเยอะอยู่เลยนะ แต่เดี๋ยวเช็คให้อีกที ถ้ายังไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ทันทีค่ะ ทุกอย่างก็ออปชั่นเดิมๆเนาะ อยากจะบอกว่าคันนี้ท่อสี่ตัวท่อ สี่ จุดนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันเลย ข้างหลังเนี่ยเหมือน Transformer เลย ข้างหลังคือเท่สุดๆ ใครต้องการเรื่องดีไซน์เนี่ยเอาง่ายๆนะ ถ้าสรุปโดยย่อเลยในเรื่องของดีไซน์ โดยรวมของข้างนอกคันนี้เนี่ยกินขาด กินขาดไม่เหมือนใครเลยอ้อลืมบอกไปสำหรับ MITSUBISHI PAJERO Sport คันนี้นะคะ เครื่องยนต์อยู่ที่ สองพันสี่ร้อย ซีซี ซึ่งการเปลี่ยนน้ำมันนี่ล้ำเลิศแน่นอนตัว GLS ค่ะ สวยงามและปีใหม่ไม่น้อยด้วยอ่ะว่ากันเรื่องเลขไมล์ ไปดูเลขไมล์พร้อมกันภายในห้องโดยสารค่ะ ไปดีกว่าปะ ในส่วนของภายในห้องโดยสารบอกเลยว่า โอ้โห ไม่แพ้พี่ๆภายนอก ไม่แพ้ดีไซน์ภายนอกเลย เอางี้ดีกว่า ค่อยๆไล่กันละกัน ที่เราบอกอย่างแรกสุดว่าเราจะพามาดูเลขไมล์ เลขไมล์คันนี้วิ่งแค่ เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้น ในส่วนของพวงมาลัยนั้นเองนะคะ พวงมาลัยนี่เองก็ใช้งานง่ายเหมือนกัน เพราะว่าเขามีฟังก์ชันอยู่ตรงพวงมาลัยแล้ว ซึ่งการหยิบจับหรือว่าการ control function นะคะ จะง่ายพอสมควรเลย Airbag เอส ไอ เอส คู่หน้าค่ะ โหมดควบคุมความเร็วของเขาเนี่ยก็จะอยู่บริเวณพวงมาลัยแล้วก็ paddle shift ด้วยนะคะ ซึ่งเก๋มากๆเลย นอกจากออปชันบริเวณนี้เราเพิ่งพูดกันไปที่ส่วนเดียว เรามาพูดถึงส่วนที่เหลือกันบ้างดีกว่าค่ะ ส่วนที่เหลือเนี่ยแน่นอนฟังก์ชันจัดเต็มแล้ว สามารถเล่นบลูทูธเชื่อมบลูทูธได้นะคะ พอร์ตนอกต่างๆ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี แม้แต่ ดี วี ดี คันนี้นะคะ ก็โอเค perfect เลย ถัดลงมานิดนึงจะเป็นแอร์ค่ะ ซึ่งแอร์เป็นแอร์ที่ควบคุมได้เลยอ่ะ ก็คือแยกจุดนะคะ ซ้ายขวาสองฝั่งเลย คันนี้จะเป็นการขับสองนะคะ ขับเคลื่อนสองล้อนะคะ ก็เป็นตัวเกียร์ออโต้นั่นเองค่ะ ในส่วนของเบรกคันนี้นะคะเขาจะเป็น parking brake ซึ่งก็ง่ายๆเลยเหยียบเบรกแล้วก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยขึ้นลงนี้ได้สะดวกสะดวกค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เบาะจะเป็นเบาะหนังทั้งคัน รู้สึกดีนั่งนิ่มแล้วก็เท่อีกด้วยนะคะ โอ้โห หล่อขนาดนี้ไม่จัดไหวแล้วคะในส่วนของฝั่งคนขับเอง สามารถที่จะเลื่อนเบาะไปมาแบบนี้ได้เลย ซึ่งสะดวกสบายมากๆ station คนขับเนี่ยบอกเลยว่าไม่พูดถึงไม่ได้ในเรื่องของปุ่ม push start เพราะฉะนั้นแล้วพี่ถือแค่กุญแจ เอากุญแจไว้ในกระเป๋าได้เลย แล้วก็ขึ้นมาขับได้เลย เป็นปุ่ม push start นะคะ ซึ่งเขามี security mode ทุกอย่างต่างๆ มี parking mode นะคะ มีโหมดกันไถลนะคะ มีโหมดช่วยต่างๆ เยอะแยะมากมายเลย ซึ่งเหมาะกับคุณผู้หญิงแล้วก็เหมาะสำหรับสายครอบครัว โอเค ข้างในน่าจะคร่าวๆกันประมาณนี้และข้างหลังสามารถติดตั้งคาร์ซีทได้เลยนะคะ ก็เป็นไปตามแบบฉบับปี สองพันสิบเก้า แล้วใหม่ขนาดนี้ไม่ต่างอะไรจากออกห้างป้ายแดงมาเลยค่ะ แต่ยิ่งกว่าความใหม่ ยิ่งกว่าดีไซน์ เราโฟกัสกันที่ในเรื่องของพละกำลังพอสมควร เดี๋ยวพาไป search กันค่ะ มาเข้าสู่ในส่วนของพละกำลังกันค่ะ คันนี้บอกเลยว่าเด็ดอย่าบอกใคร ซึ่งอย่างแรกสุดเลย รับกันซะเหลือเกินค่ะ ทุกคันไม่มีรถติดตั้งแก๊สมาก่อนอย่างแน่นอนค่ะ รถสวยเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์โดยเฉพาะเครื่องเนี่ยเรารับกันเครื่องให้อยู่แล้วนะคะ ในส่วนของคันนี้เองก็เช่นเดียวกันค่ะ คันนี้เริ่มด้วยการเติมน้ำมันน้ำมันดีเซลนะคะ ถึงเขาจะเป็นเครื่องยนต์อยู่ที่ สองพันสี่ร้อย ซีซี ที่เรากล่าวไป แต่พละกำลังแรงม้าคันนี้ โอ้โห โหดซะเหลือเกินอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าเลยนะคะ อันนี้คือเยอะมาก ๆ เลยนะสำหรับรถ เอส ยู วี แบบนี้นะคะ โดย Mitsubishi คันนี้เป็นเครื่องเดิมๆนะคะ เป็นเครื่อง Common Rail ดี ไอ ดี เดิมๆ จากโรงงานเลยนะคะ ถ้าสังเกตเห็นดีๆ ในส่วนของแต่ละจุดบางจุดเนี่ยยังมีจุดแต้ม mark คิว ซี จากโรงงาน หรือแม้แต่ Serial Number จากโรงงานอยู่เลยนะคะ เอางี้นะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ลึกขนาดนั้นเนี่ยเราดูกันตื้นๆเนี่ยดูกันที่ฉนวนกันความร้อนก็ได้ ฉนวนกันความร้อนบอกเลยว่าไม่มีการลอกล่อนแต่อย่างใด ซึ่งนี่คือการการันตีความใหม่ ซึ่งเป็นการันตีความใหม่ฉบับออกห้างป้ายแดงพอสมควรเลยนะคะ อันนี้คือคร่าวๆในเรื่องของห้องเครื่อง ซึ่งถามว่าเครื่องเรารับประกันหลังการขายให้นานสูงสุดถึง สอง ปี รับประกันเครื่องเกียร์กันยาวๆกันเลยค่ะ ใครสนใจก็รอดูกันต่อค่ะ ต่อไปเราจะเข้าสู่ในส่วนของพี่ๆใครหลาย ๆ คนที่อยากรู้กันมากๆในเรื่องของงบประมาณ มาเข้าสู่ในส่วนของงบประมาณกันดีกว่าค่ะ นอกจากนี้แล้วความสวยความเท่ของเขา เขาจะได้กุญแจไปทั้งหมด สี่ ดอกแบบนี้เลย ซึ่งเป็นกุญแจ keyless เนี่ยสองดอก และเป็นกุญแจสำรองธรรมดาอีก สอง ดอกนะคะ ก็ได้ไปเต็มๆแบบนี้เลยนะ ซึ่งเท่มาก แล้วก็ไม่ต่างอะไรจากการออกห้างเลย แต่วันนี้ค่ะ เอาใจสายรักความคุ้มค่าค่ะ พี่ๆท่านไหนที่ต้องการถูกกว่าชาวบ้าน ซึ่งศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์คันนี้เนี่ยปกติล้านกว่าบาทไม่ขายเลย คันนี้เหลือแค่ เจ็ดแส เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ อันนี้คือปี สองพันสิบเก้า วิ่งน้อยไมล์น้อย แล้วทุกอย่างเนี่ย perfect รอบคันขนาดนี้นะคะ เริ่มต้นที่ออกรถร้อยเดียวเท่านั้นเองค่ะ หรือว่าใครซื้อสด inbox มาได้เลยนะคะ ก็มีส่วนลดให้เพิ่มเติมให้แน่นอนค่ะ เข้ามาคุยกันได้ค่ะที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ ใครไม่สะดวกเข้ามาคุยก็ add ไลน์หรือว่าโทรเบอร์มาได้เลยนะคะ ฝากทุกช่องทางด้วย อยากให้มารีวิวรถรุ่นไหนอีกคอมเมนต์มาค่ะ เดี๋ยวจีน่ามารีวิวให้ สวัสดีค่ะ